ต้นไม้ต้นนี้ชื่อขันทองพยาบาทเป็นต้นไม้ถิ่นบ้านเราเองและขันทองพยาบาทนั้นก็เป็นหนึ่งอีกในหลายๆชื่อที่เป็นชื่อพื้นถิ่นที่เรียกต้นไม้ต้นนี้
Okay.
คุณงามความดีของต้นไม้ต้นนี้มีอยู่สองประการครับก็คือคุณค่าเชิงสมุนไพรและก็รวมไปถึงการมีชื่อขันทองพยาบาทนั้นก็มีคุณลักษณะหรือคุณประโยชน์ทางด้านคุณไสยตามความเชื่อทางด้านไสยศาสตร์ด้วยนอกจากนี้สันฐานใบโดยเฉพาะอย่างยิ่งใบด่างนั้นก็สวยงามเอาเสียมากๆประกอบกับเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกดกด้วยมีกลิ่นหอมอ่อนๆเมื่อพิจารณาจากคุณลักษณะความสวยงามและคุณประโยชน์ทางสมุนไพรแล้วเจ้าขันทองพยาบาทก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่ควรจะปลูกไว้ในบ้านเรือนหากท่านสนใจต้นไม้ต้นนี้อยู่แล้วก็ไปรับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าขันทองพยาบาทกันครับเราก็เริ่มไปทำความรู้จักก่อนเลยว่าเขาเป็นต้นไม้ถิ่นที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี่แหละแต่ไม่ได้มีแค่บ้านเราเท่านั้นนะครับถิ่นกำเนิดของเขานั้นกว้างมากๆไล่มาตั้งแต่นู่นเลยครับอินเดียทางด้านเทือกเขาหิมาลัยตะวันออกมาในรัฐอัสสัมบังคลาเทศขึ้นไปทางด้านจีนตอนใต้จีนตอนกลางตะวันออกเฉียงใต้ของจีนรวมไปถึงเกาะไหหลำพม่าไทยลาวเวียดนามกัมพูชาลงไปถึงมาเลเซียในหมู่เกาะต่างๆไม่ว่าจะเป็นสุลาเวสีสุมาตราแล้วก็ชุนดาน้อยด้วยครับสำหรับชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าขันทองพยาบาทด่างก็คือ Suregada multiflora Variegated โดยชื่อสกุล Suregada นี้สันนิษฐานว่ามีรากศัพท์มาจากคำในภาษาถิ่นในอินเดียหรือศรีลังกามีชื่อเรียกต้นไม้ในสกุลนี้ว่า Suregada นั่นเองสำหรับชื่อชนิด multiflora ก็มาจากคำในภาษาละตินอยู่สองคำก็คือ multi ซึ่งแปลว่ามากและ flora ซึ่งแปลว่าดอกในที่นี้ก็แสดงหรือพรรณนาคุณลักษณะที่สำคัญของต้นไม้ชนิดนี้ก็คือมีดอกจำนวนมากที่ผลิตออกมาอยู่บริเวณซอกใบออกดอกดกจริงๆครับเมื่อพิจารณาจากความสวยงามของใบโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์ใบด่างนั้นก็จะพบว่ามีลวดลายใบที่สวยงามมากๆเลยก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะปลูกประดับไว้เป็นไม้กระถางปลูกประดับในบ้านเรือนแต่แท้ที่จริงแล้วตัวเขาเองเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลางซึ่งสามารถจะมีความสูงไปได้ถึงสิบห้าเมตรเลยแล้วตัวความกว้างของทรงพุ่มนั้นก็สัมพันธ์ไปกับตัวความสูงของเขาด้วยนั่นเองอย่างไรก็ตามการที่เราจะปลูกควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในระยะที่ต้องการก็เป็นเรื่องที่สามารถทำได้วิสัยการเจริญเติบโตของเจ้าขันทองพยาบาทนั้นก็จัดว่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางหรือขนาดเล็กไม่ผลัดใบนั่นหมายความว่าเขาจะไม่มีการทิ้งใบร่วงกันทั้งหมดต้นเพื่อสนับสนุนให้เกิดการออกดอกแต่ยังคงออกดอกไปพร้อมกับการมีใบเต็มต้นเลยอย่างไรก็ตามคุณลักษณะอย่างหนึ่งของไม้ไม่ผลัดใบ หรือ evergreen tree นั้นก็คือจะมีการทยอยทิ้งใบอยู่เรื่อยๆเป็นการปลดปล่อยใบเหลืองใบที่มีอายุเพิ่มมากขึ้นนั้นให้หลุดร่วงลงก็เป็นภาระในการเก็บกวาดของเราพอสมควรแต่ถ้าครั้นแล้วเราจะไปปลูกไม้ยืนต้นผลัดใบก็หลุดร่วงปริมาณมากเพียงแค่ครั้งเดียวก็เก็บกวาดได้ง่ายอย่างไรก็ตามทั้งสองชนิดเลยครับทั้งผลัดใบไม่ผลัดใบก็มีโอกาสที่มีใบหลุดร่วงอยู่เป็นประจำนี่เป็นวิสัยอย่างหนึ่งของการปลูกเลี้ยงดูไม้ผลัดใบแล้วก็ไม่ผลัดใบอย่างไรมือเย็นขยายความไว้ท่านสามารถจะตามไปดูที่คลิปที่การ์ดนี้ได้นะครับและนอกจากนี้แล้วคุณลักษณะอื่นๆที่ประกอบกันก็คือตัวลำต้นเขาจะมีเปลือกสีน้ำตาลอมเทาเป็นเปลือกผิวเรียบซึ่งมีแนวโน้มจะแตกเปลือกตามแนวยาวบ้างให้เราเห็นด้วยในต้นที่มีอายุมากๆประกอบกับเจ้าขันทองพยาบาทนั้นเป็นต้นไม้ที่มีการแตกพุ่มต่ำเราก็จะเห็นทรงพุ่มของเขาที่เต็มไปด้วยใบทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าไอการแตกพุ่มต่ำนี่แหละก็ทำให้โคนต้นนั้นไม่โล่งไม่โปร่งให้เราเห็นได้ง่ายนักมองเข้าไปก็จะเห็นทรงพุ่มที่เต็มไปด้วยใบนั่นเองใบที่เราเห็นนั้นก็เป็นใบเดี่ยวที่เรียงสลับขึ้นบนกิ่งเป็นใบรูปรีถึงรูปไข่กลับปลายใบแหลมโคนใบมนหรือสอบเข้าหาก้านใบขอบใบเรียบสำหรับสายพันธุ์ใบเขียวนั้นก็จะมีเนื้อใบเขียวเป็นมันตลอดทั้งผิวใบแล้วก็เห็นเส้นใบได้อย่างชัดเจนสำหรับสายพันธุ์ใบด่างนั้นก็จะมีเนื้อใบสีเขียวมีลายด่างขาวอมเหลืองผิวใบมันและด้วยลวดลายของใบด่างที่แรนดอมกันไปก็จึงทำให้ความสวยงามของใบนั้นเด่นชัดเพิ่มมากขึ้นเลยครับเมื่อพิจารณาถึงคุณลักษณะที่มีใบด่างลวดลายสวยงามประกอบกับการปลูกเป็นต้นไม้เล็กๆเป็นไม้พุ่มขนาดกลางหรือไม้พุ่มสูงนั้นก็จะมีการแตกพุ่มต่ำทำให้เราได้เห็นพุ่มใบด่างเต็มฟอร์มของเขาก็จึงได้รับความนิยมอย่างยิ่งเลยครับอย่างไรก็ตามถ้าหากเราจะปล่อยเขาเป็นไม้ยืนต้นก็สามารถจะปลูกให้เขาปล่อยทรงสูงขึ้นไปก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันทั้งนี้หลายท่านก็นิยมปลูกเป็นไม้ต้นสูงใหญ่ขึ้นไปเพราะมีคุณสมบัติทางสมุนไพรซึ่งตำรับแพทย์แผนไทยหลายตำรับเลยก็มีการใช้แก่นไม้ของเจ้าขันทองพยาบาทนี่แหละในการไปปรุงเป็นยามีคุณประโยชน์ทางสมุนไพรหลากหลายมากๆเลยครับและด้วยเหตุแห่งการมีเนื้อไม้สีเหลืองทองนี้ก็จึงเป็นที่มาของชื่อขันทองพยาบาทมือเย็นสันนิษฐานร่วมกันอย่างนี้นะครับว่าตัวสันฐานของผลของเขาเมื่อมีการแตกหรือบิออกนั้นก็จะพบว่าจะมีลักษณะของเปลือกสีเหลืองนวลๆหรือสีเหลืองทองเผยออกให้เห็นเมล็ดที่อยู่ด้านในด้วยเหตุนี้จึงได้ชื่อคำว่าขันทองมาและสำหรับคำว่าพยาบาทนั้นก็เป็นเพราะว่ามีความเชื่อในเรื่องทางไสยศาสตร์ใช้ประกอบพิธีกรรมในการสาปแช่งแล้วก็รวมไปถึงการถอนคุณไสยต่างๆที่ทำการสาปแช่งกันนั่นเองเรื่องทางด้านไสยศาสตร์มือเย็นเองไม่สันทัดนะครับแต่สันทัดเรื่องความสวยงามและการเจริญเติบโตของทรงพุ่มของเขาที่สวยงามและก็น่าปลูกเลี้ยงมากๆเพราะฉะนั้นเชิญชวนทุกท่าน มองดูจากตัวความสวยงามอย่าไปมุ่งเน้นในเรื่องไสยศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ยากสักนิดนะครับทั้งนี้ถ้าหากท่านสนใจจะนำเจ้าขันทองพยาบาทมาปลูกไว้ในบ้านเรือนแล้วก็ เราก็สามารถจะหาเจ้าต้นขันทองพยาบาทเนี้ยในหลากหลายช่องทางเลยมีขายในทั้งทางออนไลน์ Shopee Lazada แล้วก็ชุมชนคนรักต้นไม้ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์ใบด่างนะครับได้รับความนิยมมากๆเลยสนนราคาก็ผันแปรไปตามความสวยงามของทรงพุ่มแล้วก็ขนาดของทรงพุ่มด้วยนั่นเองหากท่านจะนำมาปลูกในบ้านเรือนจำเป็นเหลือเกินครับจะต้องสำรวจตรวจสอบแสงแดดในบ้านเรือนของเราซะก่อนเนื่องจากว่าขันทองพยาบาทนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์ใบด่างนั้นเป็นต้นไม้ที่ไม่ควรจะได้รับแสงแดดแรงโดยตรงสามารถจะรับแสงแดดโดยตรงในช่วงเช้าเป็นซึ่งเป็นแสงแดดอ่อนๆได้อยู่นะครับหรือแม้กระทั่งในช่วงที่บ่ายคล้อยไปแล้วก็สามารถจะปลูกได้ผลดีเช่นเดียวกันหรือจะปลูกภายใต้พุ่มไม้ใบบังที่มีแสงส่องลอดมาบางช่วงระยะเวลาของวันได้อย่างมีคุณภาพแบบนี้ก็สามารถจะปลูกเจ้าขันทองพยาบาทได้เช่นเดียวกันหรือท่านจะปลูกไว้ในกระถางแล้วก็วางไว้ตรงบริเวณระเบียงบ้านที่รับแสงแดดแบบร่มดำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายตลอดทั้งวันแบบนี้เจ้าขันทองพยาบาทก็เหมาะอย่างยิ่งเลยครับโดยการเตรียมดินก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดขอให้มีหลักคิดว่าเขาต้องการดินที่ร่วนระบายน้ำดีมีอินทรีย์วัตถุสูงๆพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ดินเหนียวเป็นวัสดุปลูกนะครับโดยเราอาจจะใช้ดินปลูกที่อยู่ในบ้านเรานั่นแหละแล้วก็ขุดขึ้นมาถือเป็นหนึ่งส่วนผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสักหนึ่งส่วนเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งสำหรับท่านที่ปลูกลงในกระถางนะครับถ้าเป็นไปได้ก่อนที่จะลงดินปลูกลงไปก็ให้รองพื้นด้วยวัสดุปลูกที่โปร่งขึ้นสักนิดหนึ่งโดยใช้หินภูเขาไฟขนาดใหญ่นะครับรองก้นลงไปก่อนแล้วค่อยเอาดินลงไปแบบนี้จะทำให้มั่นใจได้ว่าเจ้าขันทองพยาบาทนั้นอยู่ในพื้นที่ที่มีดินร่วนระบายน้ำดีนั่นเองนอกจากนี้แล้วถ้าปลูกเขาในฐานะของไม้กระถางวางที่ระเบียงบ้านก็แนะนำว่าให้มีจานรองกระถางสักนิดก็เป็นเรื่องที่ดีเลยครับสำหรับเรื่องการให้น้ำก็ให้น้ำทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งเป็นเรื่องที่ดีเลยก็จะทำให้เกิดการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาต่อเนื่องไปอย่างไรก็ตามเราอาจจะใช้วิธีการในการสังเกตผิวหน้าดินก็ได้นะครับว่าเราลดน้ำไปแล้วยังพอชุ่มชื้นอยู่ในวันต่อไปเราไม่ต้องลดก็ได้ เราจะลดน้ำก็ต่อเมื่อผิวหน้าดินในกระถางหรือผิวหน้าดินบนพื้นดินนั้นมีลักษณะแห้งลงหรือหมาดลงเราค่อยลดน้ำเติมลงไป สำหรับเรื่องของการดูแลรักษาประการต่อมาเรื่องการให้ปุ๋ยก็สามารถจะใช้เพียงแต่อินทรีย์วัตถุไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนดินแบบนี้ในการใส่บำรุงการเจริญเติบโตของเขาไปได้เลยเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับทำให้โครงสร้างของดินดีแล้วก็มีธาตุอาหารอย่างไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาอย่างต่อเนื่องไป นอกจากนี้แล้วเรื่องของการตัดแต่งกิ่งก็เป็นเรื่องสำคัญเลย มือเย็นเชิญชวนทุกท่านอย่างนี้นะครับว่าในการตัดแต่งกิ่งสำหรับการปลูกเป็นไม้กระถางเนี่ยเราอาศัยกรรไกรขนาดเล็กในการเล็มเอาทรงพุ่มที่ยืดยาวออกไปแล้วก็พ้นจากระยะที่เราต้องการควบคุมไว้แต่ไม่แนะนำให้ใช้กรรไกรแบบยาวในการตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มเขาให้เป็นแท่งเรขาคณิตเป็นแท่งสี่เหลี่ยมเป็นทรงพุ่มกลมแบบนี้เราจะไปตัดเอาใบที่มีความสวยงามนั้นให้ผิด ให้ขาดวิ่นไปแล้วก็ไม่มีทางเลยครับที่เขาจะเจริญเติบโตงอกปลายใบออกมาในส่วนนั้นก็ทำให้หมดความสวยงามและสุดท้ายก็จะเกิดอาการใบเหลืองร่วงหล่นไปในที่สุดครับใช้กรรไกรขนาดเล็กดีกว่านอกจากนี้แล้วถ้าหากท่านปลูกเป็นไม้ยืนต้นก็แนะนำว่าหากต้องการเข้าไปใช้ทรงพุ่มของเขาเนื่องจากว่าตัวเขาเองเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กหรือขนาดกลางไม่ผลัดใบเราก็ตัดทรงพุ่มเขาที่มีการแตกพุ่มต่ำเนี่ยให้มีลักษณะของต้นที่เปลาขึ้นเราสามารถจะได้เข้าไปใช้งานภายใต้ทรงพุ่มนั้นในอนาคตแบบนี้ก็เป็นการวางแผนการใช้งานร่มเงาของเขาได้ดีเลยครับและก็รวมไปถึงการตัดกิ่งแก่ออกมาเพื่อใช้ประโยชน์ทางสมุนไพรก็เป็นเรื่องที่ดีเลยนอกจากนี้อาจจะมีการเข้าทำลายของโรคและแมลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งแมลงปากดูดอย่างเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งมีส่วนอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะเข้าทำลายในส่วนอ่อนตามบริเวณปลายยอดแล้วก็ตามใบอ่อนๆต่างๆเหล่านี้ถ้าหากสังเกตอาการชะงักการเจริญเติบโตหรือมีการเห็นว่ามียอดหงิกใบหงิกแล้วก็มีสีขาวๆมีลักษณะเป็นแป้งติดอยู่บริเวณตัวยอดอ่อนต่างๆเหล่านั้นเดินเข้าไปดูสักนิดครับเราอาจจะเจอเป็นเจ้าเพลี้ยแป้งเข้าทำลายอยู่วิธีการแก้ไขก็ตัดเอาส่วนนั้นออกไปเผาทิ้งทำลายได้ยิ่งดีเลยนะครับหรือจะใช้บูเวรินแล้วก็ผสมเมทาซานผสมน้ำฉีดพ่นลงไปในช่วงระยะเวลาเย็นๆถ้าระบาดมากก็ทำสักสองรอบห่างกันประมาณห้าวันรับรองว่าเจ้าเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเหล่านั้นก็จะล้มหายตายไปในที่สุดครับขันทองพยาบาทเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกจากความสวยงามของการแตกพุ่มใบที่ชิดติดดินเลยแล้วก็รวมไปถึงการผลิตใบโดยเฉพาะอย่างยิ่งใบด่างนั้นก็มีลวดลายใบที่สวยงามมากๆเลยถือว่าเป็นไม้ด่างอีกต้นหนึ่งที่เลี้ยงง่ายด้วยแล้วก็สายพันธุ์ใบด่างนี้ก็ออกดอกให้ได้กลิ่นหอมอ่อนๆด้วยเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกอีกต้นหนึ่งมือเย็นเชียร์ให้ทุกท่านได้ไปหามาปลูกคนละต้นสองต้นนะครับและอย่าลืมว่าถ้าหากท่านปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการพ่นป้องกันกำจัดไปแล้วก็ทำให้เกิดการตกค้างของสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อตัวเราลูกของเราสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็รวมไปถึงระบบนิเวศที่เรารักนะครับเมื่อเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราให้เราต้องเป็นกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วก็ปล่อยให้เดินในสวนนะครับใช้ชีวภัณฑ์ของแอปพลายเคมประเทศไทยดีกว่าเยอะเลย เชิญชวนทุกท่านได้เลือกซื้อเลือกหาจาก Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย แล้วก็เข้าไปหาข้อมูลจากเว็บไซต์ของ Apply Chem ประเทศไทยก็ได้ หรือจะพูดคุยกับทีมแอดมินของ Apply Chem ประเทศไทยที่ช่องทาง ไลน์ และช่องทางนี้ก็ส่งได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ เชิญชวนทุกท่านได้เลือกซื้อเลือกหากัน ถ้าท่านรู้ตัวแล้วว่าท่านรักและชื่นชอบต้นไม้อย่าลืมกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ มือเย็นเป็นช่องที่ผลิตสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆเราผลิตสาระดีๆอย่างนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหลายๆตอนเลยด้วยเหตุนี้จึงเชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้เชิญชวนท่านได้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ Apply Chem ประเทศไทยแล้วก็ขันทองพยาบาทลาไปแล้วนะครับพบกันตอนต่อไปครับ ขันทองพยาบาทเป็นต้นไม้ที่ออกดอกตามฤดูกาลนะครับถ้าหากเขาสามารถจะเก็บสะสมอาหารไว้ในลำต้นของเขาได้เยอะเพียงพอแล้วก็จะเกิดการออกดอกให้เราเห็นซึ่งดอกเหล่านี้เป็นช่อกระจุกที่เกิดอยู่ตามซอกใบต่างๆและที่สำคัญก็คือมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย